หมีเฮสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้ากล้อง Compact Kodak cx เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม มาทีนี้มาดูว่าไอ้กล้อง Kodak cx เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ อ่า รายละเอียดของตัวกล้องมันเป็นยังไงนะครับผม ก็ค้นให้ดูกันสดๆเลยแล้วกัน Kodak cx เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม ผมพร้อมดูจากในนี้แล้วกัน ดี พี Review นะครับผม เขาเขียนบอกอะไรไว้บ้างนะ อ่า เป็นกล้อง Compact Maximum Resolution สองพันเก้าสิบหก คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือ สามล้านเมกะพิกเซล อ่า เซนเซอร์เป็น ซี ซี ดี ไอ เอส โอ Auto แค่ ร้อยถึงสองร้อย นะครับผมในสมัยนั้น Focus Length สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ก็คือระยะเลนส์ สามสิบเจ็ด อ่า Aperture รูรับแสง เอฟ สี่จุดแปด อ่า สกรีน หนึ่งจุดหก นิ้ว screen dot หกหมื่นหนึ่งพัน dot นะครับผม Max สุด speed shutter หนึ่งต่อสามสองศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่า Storage ก็เป็น เอส ดี card เอ็ม เอ็ม ซี card internal ซึ่งอันเนี้ยกล้องนี้มันมี internal ด้วยนะ ก็คือมีหน่วยความจำภายใน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สิบหก เมกมั้ง อ่า น่า น่าจะใช่ เพราะผมเคยอ่านคร่าวๆก่อนหน้านี้มาแล้ว อ่ะ แล้วมีพอร์ต ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม Dimension อ่า หนึ่งร้อยสี่คูณหกสิบห้าคูณสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผม อ่ะ ไหนดูเพิ่มดิ เพิ่มเติม โอ้โห ยิบยับไปหมด Digital Zoom สาม เอ็กซ์ Manual Focus ไม่มี ระยะใกล้สุด แปดสิบ เซนนะครับผม ระยะจากเลนส์กับวัตถุนะครับผม แปดสิบ เซน ไม่ใช่ต้องวัดจากเซ็นเซอร์ใช่ไหม อ่า วัดจากเซ็นเซอร์เข้าไปถึงวัตถุ แปดสิบ เซน สกรีน หนึ่งจุดห้าหก Live View Touch Screen ไม่มี Viewfinder Type ก็เป็นช่องมองธรรมดา อ่ะ คร่าวๆที่แค่นี้แล้วกัน แบตเตอรี่ อาร์ เอ เอ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันว่าเป็นยังไง ทีนี้มาดูเจ้าตัวกล้องตัวเป็นๆกันนะครับผม ก็ Kodak easyshare cx เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม เอ่อ Kodak Color Size สามจุดสอง เมกะพิกเซลนะครับผม ตัวเลนส์เป็นเลนส์ fix สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรตามข้อมูลที่แจ้งมาเป็นช่องมองภาพ viewfinder เจ้าตรงนี้เป็นตัวแฟลชนะครับผม ด้านล่างก็จะมีรู Connect แล้วก็ที่ใส่ขาตั้งกล้องนะครับผม ตัวกล้องเนี่ยใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่ เอส ดี card นะครับผม เอส ดี card ที่ใช้กับกล้องเก่าผมแนะนำให้ไม่ต้อง speed สูงมากนะครับผม การ์ดต่ำๆเก่าๆได้เอาการ์ดเก่าๆมา แล้วก็มีช่อง sync ยู เอส บี หนึ่ง อีกหนึ่งจุดนะครับผม ที่คล้องสายคล้องมือนะครับผม ด้านบนก็จะมีปุ่ม Control นะครับผม มีให้เลือกสามตัวนะครับ มีตัว Off ตัวถ่าย auto ตัวถ่ายกลางคืน แล้วก็ตัววิดีโอนะครับผม แล้วก็ปุ่มลั่นชัตเตอร์ จับก็พอดีมือนะครับผม ก็ size compact มี grip สำหรับจับล็อกนิ้วไว้สักสามนิ้วพอได้ ถ้ามือไม่ใหญ่มากนะครับผม ไม่ล้น ก็ด้านหลังก็มีปุ่มเปิดปิดแฟลชนะครับผม ช่องมองภาพ ไฟแสดงสัญญาณ ปุ่ม delete ปุ่ม sync อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ตามคอนเซปต์ของ easyshare เมนู Preview แล้วก็ปุ่ม Control เพื่อเลือกแล้วกดโอเคนะครับผมทีนี้เรามารอดูคำสั่งฟังก์ชันต่างๆนะครับผมก็ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับผม อันนี้เอาขั้วบวกลง อันนี้เอาขั้วบวกขึ้นนะครับผม แล้วก็ปิดกล้องก็พร้อมจะใช้งานนะครับผม แล้วก็เปิดมาที่โหมดไฟสีแดงเนี่ยแสดงว่าแบตมันจะหมดครับผม ตัวถ่านจะหมดนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะ ทีนี้เปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้วก็เลือกที่โหมด auto นะครับผม ก็เป็นโหมดถ่ายภาพปกตินะครับ เปิดมากล้องก็จะอยู่ที่โหมดไม่ Live Viewfinder นะครับ ให้กดโอเคก่อนเพื่อให้กล้องแสดง Live Viewfinder ทีนี้มาดูที่โหมดเมนูนะครับผม ฟังก์ชันก็จะมีอันดับแรกก็เป็น Self Timing นะครับผม ไว้สำหรับตั้งเวลาถ่ายนะครับผม แล้วก็มาชดเชยแสงนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดสอง stop นะครับ โดยไล่ทีละครึ่ง stop บวกลบ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง อ่ะ ขึ้นลง over under ตามนี้นะครับ เพื่อชดเชยแสงของกล้องนะครับผม ทีนี้มาดู อีกอันหนึ่งก็เป็นคุณภาพของภาพนะครับผมมีให้เลือก สี่ ระดับนะครับผม Best Best สามจุดสอง Better แล้วก็ Good นะครับผม Good นี่แย่สุด Best นี่คือดีสุดครับ สาม ดาวครับผมทีนี้กดลงมาข้างล่างก็มีให้เลือกสีนะครับผมก็เป็นโหมดถ่ายภาพสี ถ่ายภาพขาวดำ แล้วก็ถ่ายภาพซีเปียนะครับผม อันนี้ผมเลือกที่โหมดสีนะครับผม ปุ่ม Off เนี่ยอ่านแล้วก็งงไม่แน่ใจว่าอาจจะเกี่ยวกับกล้องตัวนี้มันมีเมมข้างในตัวมันเองนะ เห็นในข้อมูลบอกว่า สิบหก ก็ไม่รู้ยังไง อันนี้เป็นโหมดที่เกี่ยวกับไอ้ controller เมมข้างใน แต่ผมเปิดแล้วผมหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวกล้องมีปัญหาหรือเปล่า อ่า แล้วก็มา set up เมนูก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้ เมนูไม่มีอะไรมาก ทีนี้มาดูที่รีวิวนะครับผม เอ่อ รีวิวมีกดเลื่อนซ้ายขวาคือเลื่อนภาพที่เราถ่ายไว้ดูนะครับผม ก็จะมีไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพใดๆนะครับผม ที่เราถ่ายอยู่กับตัวกล้อง เท่าที่ดูมันอ่านจากการนะครับผมไม่รู้ว่าต้องเซตยังไงให้มัน ถ่าย sync กับตัวภาพนะครับผม อันเลือกสิ่งที่ต้องการดูกด preview นะครับ มันก็จะเลือกทำตามคำสั่งให้เรานะครับผม นี่มาดูปุ่ม delete นะครับว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไง เรามาเลือก preview ภาพก่อนแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่จะลบ ผมจะเลือกวิดีโอนี้แล้วกัน สี่ วินะครับผม ผมจะลบตัวนี้ออกก็กดคลิกเข้าไป ก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมว่า เอ๊ะ จะเลือกลบวิดีโอหรือออกหรือว่า X ลบทั้งหมดนะครับผม เฉพาะภาพหรือเฉพาะวิดีโอ อ่ะ แล้วกด exit ออกมาจากโหมดลบนะครับผม อ่า ทีนี้ เหลือปุ่มไหนวะ อ่ะ นี่ไง ปุ่มแชร์ ปุ่มแชร์เนี่ย เท่าที่อ่านในคู่มือเนี่ยก็บอกว่ามันก็จะแชร์ไปที่อีเมล แชร์ไปที่เครื่องปริ้นนะครับผม ประมาณนี้ เอ่อ ผมก็มีอุปกรณ์หรือโปรแกรม เข้าใจว่ามันคงจะมีโปรแกรมที่แถมมากับตัวกล้องเป็นแผ่น ซี ดี อะไรเงี้ย ไว้ติดตั้งกับเครื่อง แล้วก็ sync อะไรพวกนี้มั้งครับ เข้าใจว่าต้อง sync ผ่านสาย ยู เอส บี หนึ่ง นะครับ ยู เอส บี หนึ่ง ก็จะมีคำสั่งทั่วไปนะครับผมว่า อ่ะ ปริ้นทีละภาพ ปริ้นทั้งหมด ส่งอีเมล อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สามารถ เลือก Mark Down ให้ได้ว่าเป็นอันนี้เป็นภาพที่ฉัน Favorite นะครับผม กดขึ้นลงเพื่อเลือกโหมด กดซ้ายขวาเพื่อเลือกไฟล์ภาพนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างไฟล์ภาพที่ได้จาก เอส ดี card ของกล้อง Kodak นะครับผม อ่ะ พอเสียบการ์ดเข้าไปปั๊บ ก็จะฟ้องว่าชื่อการ์ดถ้า format ด้วยตัวกล้องก็จะขึ้นว่าเป็น Kodak นะครับ ตัวชื่อมันนะทีนี้คลิกเข้าไปดู ก็เหมือนกล้องดิจิตอลทั่วไปก็มี ดี ซี ไอ เอ็ม กับ เอ็น ไอ เอส ซี นะครับผม ก็ไฟล์ภาพอยู่ทางนี้ อ่า ก็อยู่ในโฟลเดอร์นี้ หนึ่งร้อย เค เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ก็มาดูตัวอย่างภาพกัน ขนาดภาพก็อยู่ที่ตามนี้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบสี่ เค อ่า ครับผม อันนี้ผมไม่ได้ตั้งวันที่ไว้นะ ดูตัวอย่างภาพคร่าวๆ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็อารมณ์ของดิจิตอลยุคก่อนนะครับผม บางคนบอกว่ากึ่งกึ่งฟิล์ม ไม่รู้นะ ผมโตมากับดิจิตอลยุคนั้นด้วย ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนฟิล์มตรงไหน แค่โทนสีมันแค่นั้นเอง อันนี้ก็ถ่าย indoor เปิดแฟลชนะครับผม ในครัวก็โอเค ก็ ก็ได้ภาพมาแล้ว ถ่ายเปิดแฟลชนะครับผม แต่ไฟล์ภาพมันค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะ ไม่ถึงหนึ่งเมกเลยภาพภาพหนึ่ง ถ่ายในที่มืดตื้อๆก็ได้ ได้ในระดับหนึ่ง อ่า อ่ะ นี่ อันนี้ถ่ายในร่มนะครับ แสงมาจากทางหน้าบ้าน แมวนอนตายหนึ่งตัว <laughs> นะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูพวกไฟล์วิดีโอกันบ้างนะฮะ ไฟล์วิดีโอ ตัวนี้ ห้าจุดห้า เมกนะครับผม อ่า ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด วิ ก็เป็นไฟล์วิดีโอลักษณะอย่างนี้ จริงๆมันเอามาใช้ทำ footage อะไรได้นะ มัน เออ มัน เออ พอคิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน เผื่อไว้ใช้ถ่ายเป็น footage อะไรสั้นๆ ที่บอกว่ามันเป็น footage สั้นๆ เพราะว่าไฟล์วิดีโอเนี่ย มันเต็มที่ อันเนี้ยเห็นไหม มันเต็มที่แค่ เจ็ดสิบ เองนะ คือ เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดสิบ พูดผิด สามสิบ วิเอง แล้วก็ความจุก็แค่ เจ็ดจุดสอง นะครับผม เจ็ดจุดสอง เมกแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะก็พิจารณาจากความละเอียดของภาพแล้วกัน ว่าก็น่าสนใจดีนะ ถ้าเอาไปใช้ร่วมเป็น footage ดูเล่นลับดูอะไรดี เอาไปถ่ายผีนี่น่าสนใจนะ อ่ะ ก็ตัวอย่างภาพกับวิดีโอก็มีเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจนะครับผม หากชอบใจฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อจะมีแรงใจมาทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ